ครับโอ้วันนี้ เอ่อ ไปหาเห็ดมานะฮะ มีเห็ดไคลเห็ดตะไคร้ยักษ์นะครับ เห็ดยังขึ้นอยู่นะครับเนี่ย อันนี้โจล เคสเอ่ออาซาดเนาะบัด พอดไปอาซาดก็จูบแขกกระดักโนตะโดเนาะ นี่ มีแต่เห็ดเห็ดไคลนะครับเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ล้วนๆเลยพี่น้อง ประสาทกันทู่บัด อันนี้ใหญ่มาก มีแต่ดอกเทาเลย ประกาศจ้ะ วันนี้ก็รอ มีดอกตึงเสริมนะบัด ตึงเสริมเตือนเสาจ่อแต่ว่ามัน จ่อให้ จ่อให้มันนะ เนี่ยครับ เห็ดตะไคร้อันนี้เอามาทำเชื้อนะครับมัน เกแล้ว เห็ด ล้วนเลยนะฮะนี่อันนี้เกเทามากแล้วนะ ยิ่งแก่ยิ่งหอมนะครับเห็ดเนี่ย ดอกตูมๆก็มีบ้างนะ
លក់ដូងកណៅដាក់យ៉ា
ดอกตูมๆ ดอกตูมเยอะอยู่ นะ ก็ได้พอปนนะครับพี่น้อง บ้านมาโบะเฮ้ยนี่ นำสนำ อันนี้ เขียวปีเลย ช่วงนี้ใครไปหาก็พอได้กินกันทุกคนนะครับ มัน ขึ้น ปีนี้ขึ้นดีนะครับ ยังไม่หยุด เห็ด เนี่ย ดอกตูมๆไข่ๆก็เยอะอยู่นะเนี่ย ขนาดเนี้ย กำลังดีเลย ขาแข็งโป๊กเลย มีเห็ดน้ำหมากด้วยนิดนึง
បាទអូយ
ครับก็ถ่ายชมแค่นี้นะ
โอ้ตัวตูนโอ้ยเบอ่านี่บ่เปรอคราสกเลยเมียนเปรอเต้เลยมาเถอะ